ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่ององุ่นอลินแฟมิลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
วันนี้นะคะน้ององุ่นกับน้องอลินเลิกเรียนแล้วนะคะ แม่ก็มารับน้ององุ่นกับน้องอลินนี่ วันนี้เรียนเป็นไงบ้างองุ่น
เรียนเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกไหมอลินอะ
วันนี้เขาทำโดนัท
ทำอะไรนะ
เขาทำโดนัทให้กิน
เขาทำโดนัท
วันนี้ อาหารอร่อยมาก
หรอโอเคอย่างนั้นวันนี้ป๊าป๊าเขามีอะไรมาให้เด็กๆด้วยก็ไม่รู้อะ ปะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปไปดูกันว่าป๊าป๊าเขาเอาอะไรมาให้ไปไหม ไปไปเลย ตอนนี้เด็กๆถึงที่รถแล้วเนี่ยป๊าป๊ามีขนมอะไรมาให้น้ององุ่นกับน้องอลิน รู้ไหมขนมอะไร
ข้าว
ข้าวโพด
ใส่ไส้ช็อกโกแลต
ไหนลองดูซิเป็นยังไงนี่
นี่เหมือนข้าวโพดเลย
โอ้โห
อันนี้คืออะไร
ป๊าป๊าถือดีๆเดี๋ยวหล่น <laughs> อ่ะลองกินดู ลองกินดู
มันเป็นไส้ช็อกโกแลตลูก
และอันนี้คืออะไรอะเปลือก
แป้งไงกินได้เลยกินได้เลยลูก
กินได้เลย
นี่ขอเล่น
เป็นขนมของญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
เนี่ยจริงนี่
โอ้
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู
มือสกปรกไหมเนี่ย
มันนุ่มมากอะ
เอามือสกปรกเปล่า
อ่ะกินได้
ไหนดูซิอลินอร่อยไหมไอไหนลองกินดูซิ เดี๋ยวเป็นไส้อะไรแม่ดูซิ
ช็อกโกแลต
อร่อยป่ะอร่อย อ่ะลองกินดู
ลองกินดู มันเป็นไส้ช็อกโกแลตข้างในช็อกโกแลต กินดูนะลองดูเลยถ้าไม่อร่อยเก็บไว้
อืม
ไม่อร่อยเก็บไว้
องุ่นยังไม่ได้กินเลยอ่ะองุ่นบอกไม่อร่อยละน้องอลินชอบนะแต่องุ่นเขาเขาไม่กินเขาบอกว่าไม่อร่อย ดูสิองุ่นบอกว่าไม่อร่อยแต่อลินอะอลินคือกินใหญ่เลยอ่ะ อร่อยไหมอลิน
อร่อย
อร่อยนะมันเป็นไส้ช็อกโกแลตจริงๆแล้วมันมีหลายไส้นะ
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเลย ใช่ไหม อ่า
อันนี้เก็บไว้ได้ไหม
อันนี้เก็บไว้ องุ่นไม่กินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อลินกิน โอ้โหอลินกินใหญ่เลยโอ้โห
อะไรอยากกินอย่างนั้นเดี๋ยวติดคอนะ
โอเค
แม่เด็ดหรอก
โอเค
ค่อยๆกินนี้เอาไหม เอาว่าอันนี้จะชอบไหม อันนี้เป็นลูกอมนะ
แม่
ฮะ
กินอะไรไม่เหมือนค่ะ
ได้ได้ได้ก็เดี๋ยวให้พี่องุ่นเขาแบ่งให้หนูองุ่นหยิบออกมาแล้วเดี๋ยวองุ่นเหลือให้อลินด้วยโอเคไหมมันมีรสอะไรบ้างอะลูก
เขาบอกว่ามันมีรสโค้กแล้วก็รสสตรอเบอรี่แล้วก็รสองุ่น
อ่า องุ่นหยิบออกมาทีละชิ้นสิ อ่าอันนั้นแม่ก็หาของชดเชยให้มามาดูซิมันมีรสอะไร อันนี้เป็นรสอุ้ยสตรอเบอรี่น่ารักมากเลยอ่ะอ่าแล้วมีรสอะไรอีก
โอ้ แม่ต้องปากแตกค่ะ
ฮะ
ปากแตก
อันนี้เป็นรสองุ่น
นี่เป็นรส
อันนี้ก็เป็นรส
แม่
โค้กมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะนี่นะทุกคนโอ้โห จูปาจุ๊บมันมีหลายรสมากเลยอ่ะ ดูสิ มีรสองุ่นแล้วก็มีรสสตรอเบอรี่ แล้วก็มีรสโคลาองุ่นจะกินรสอะไรคะ
รสโคล่าค่ะ
อ่ารสโคลาอันนี้ค่ะ อ่า อันนี้ถูกใจยัง ถูกใจยัง น้องอลิน น้องอลินกินอันนี้ไม่หมดแล้ว เพราะอยากจะกินลูกอม อลินจะเอารสอะไรคะ
อิ่มจริง
น้องอลินจะเอารสอะไรคะ
เอาเอา
เอารสอะไร
เอา
รสอะไรคะ
มีโคล่าไหม
มีโคลาค่ะ นี่โคลา
ขอกินโคล่าโคล่าเหมือนกัน
เอาไหมโคลาไหม อ่า เอามา
ครับ อันทุกคนดูนี่นะ
เป็นไง โอ้ อร่อยไหม
เตรียมมาแล้ว
อ๋อแกะออกมาแล้ว
เอา
มันเหมือนลูกอมที่เป็นเม็ดกลมๆไหม
เหมือนนะคะ
อืม
มันร้องจ้าจริง
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ หอมมากเลยกลิ่นมันหอมมากเลยนะ ใช่ไหม
ไม่ลองดมดู
ไหน อืม แม่ก็ว่ามันหอมอ่ะ เนี่ยดูสิ
อืม
โห น่ารักจังเลย มันเป็นรูป มันเป็นรูปตุ๊กตา
อืม
เนี่ย แล้วมันก็เป็นรูปหัวเราะก็มีนี่
กัด
กัดได้ไหม มันกัดได้ไหม อร่อยเนาะ
อืม
อืม เดี๋ยวกินแบบนี้แล้วเดี๋ยวฟันผุเราต้องกินเสร็จแล้วเราต้องไปไหนเนี่ย
อ๋อ แปรงฟัน
แปรงฟัน ใช
กลับ่เลยแปรงฟัน
ใช่ เรากินลูกอมเสร็จแล้วเราต้องแปรงฟันนะ อ้าว โอเค อย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ององุ่นกับน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย